โอเคครับคุณผู้ชม มันอัปเดต มันอัปเดตด่านที่เจ็ดกับแปดมั้ง เล่นได้หมดทุกตัว เล่นได้หมดทุกอย่าง ก่อนอื่นต้องขอเข้าหน้านี้หน่อยนะครับ <coughs> ขอเข้าหน้านี้หน่อย ไม่ได้เข้านาน มาดู มาดูสาวพิเศษด้วยแหละ
指揮官、ここに座ってください。じゃじゃーん。今日は私が秘書のお仕事に就いてからひゃくにちめということで、記念サービスです。今日はここにじーっと座っているだけでいいんですよ。全部私にお任せください。え、日付を間違えてる？うん、まあいいです。指揮官とここで過ごす毎日が記念日なんですから。ね。
เสียงไม่ตามกันด้วย เสียงกับตัวละครมันไม่ทำมันไม่เท่ากันน่ะ จังหวะไม่เหมาะเป่งเลยนะ ไม่เป็นไร apply พลังงานเตรียมพร้อม <coughs> น่าจะ สองร้อยสี่สิบเหรอ เอามาเยอะเกินไป
敵出現、殲滅する。終わらせる。さあ、敵の反応を感知。一気にケリをつけましょう。ハッキング開始します。油断しないでください。敵出現、殲滅する。
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
いい加減
ใครประกาศอะไรวะ
壊れろ。
ใครมาประกาศอะไรตอนนี้
ここを突破する。
ไอ้เหี้ยแม่งขายของทั้งวันน่ะ เออ ขายแต่ของเหี้ยแม่ง เฮ้ย ขาดทิ้งกันหมดซะ ขายแต่ของเหี้ย สัตว์ตัดไรไฟไม่หม้อ
さあ、
ตายซะ เออ ขายแต่ของนะมึง เออ พี่ไม่สบอารมณ์
敵の反応を一気にケリをつけましょう。
これで一段落しましたね。
ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้ด่านนี้เราเราเราจะเล่นแบบธรรมดาก็แล้วกันนะ เราจะเล่นแบบธรรมดานะครับ ไม่ได้เยอะหรอก เปลืองพลังงานด้วย จะเยอะไม่ได้ ต้องน้อยๆ
敵出現。
นอนยังไม่อิ่มเลยอะ <laughs> นอนยังไม่อิ่มแม่ง
敵油断しないでください。
นั่นแหละ
これで一段落しましたね。
นอนยังไม่อิ่มนะครับ มาทำคลิปแล้ว <laughs> โคจีนิก เจ บังนิก โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสองด่านที่อัปเดตเข้ามา ด่านที่เจ็ดกับแปดนะ เท่านี้แหละ ก็มาผมก็มาแค่นี้นะครับนะ เสียใจด้วยที่มาแป๊บเดียวก็จบเกมแล้วนะครับ อ้าว เลดไฟ เปิดกระชา เปิดกระชาเกลืออำลาแล้วกัน ลิมิเตอร์เซต เฮ้ย ได้ได้ได้เฮ้ย ได้ มันจะได้ของดี King Orison โอ้โห ของน้องคนสวยเขาด้วย ได้ ได้แต่ของน้องคนสวยมั้งเนี่ย ตัวอื่นไม่น่าได้อะกูว่า <laughs> ดาบน้ำแข็ง อะไรวะ คืออะไรวะ <laughs> โอ้โห มึง โอ้ก็ได้ซ้ำด้วย คุ้มไหมเนี่ย ไอ้มึงคุ้มไหมเนี่ย โอ้โห มึงได้อะไรเนี่ย ของใครวะเนี่ย มีตัวละมีบอกมีบอกตัวละครที่เหมาะสมไหม อันนี้น้องคนสวยแน่นอน ไม่ผิดแน่ เกลือยังวะ เกลือมากอะ ปืนน้องคนสวยมันก็ใช้ยากอะดิ ของคนไหนวะ ให้เดาเป็นคนนี้ไหม ถ้าให้เดาอะ ไม่ไม่ยังไงวะ อ๋อ ของน้องคนนี้จริงด้วย ใส่ไว้ก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับ เป็นวงกลมเหรอ <coughs> อาวุธวงกลมนี่ของใครวะ วงกลมอ่ะ ถ้ามีแสดงว่าใช่นะครับ มีแต่เลื่อยมีแต่ดาบ ไม่น่ามีใครใช้อาวุธวงกลมนะ ไม่มีอ่ะ วงกลมอยู่ไหนวะ สรุปแล้วเป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีนะครับ น่าจะเป็นตัวไหนตัวหนึ่งนี่แหละใช้อาวุธวงกลม จบไปเพียงเท่านี้นะ เบบี้บอย
指揮官、手をお借りしてもいいですか？ほら、こうやって手のひらを合わせると、指揮官のぬくもりが伝わってくるんです。この傷はもう大丈夫なんですか？傷跡になったってことは、過去の苦しみがもう全部過ぎ去ったってことですから。
ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมเลยนะครับ